นี้เรามาดูเรื่องของการวางแผนกลยุทธ์การลงทุนกันบ้างนะครับ วันนี้มีมุมมองต่อเรื่องของการลงทุนในช่วงบรรยากาศปลายปีแบบนี้ยังไงบ้างเนี่ยนะครับร่วมพูดคุยไปพร้อมๆกันนะครับกับอาจารย์ตินะครับจุติเนื่องจำนงค์ครับอาจารย์ติสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องบอลสวัสดีครับคุณณดิต
ครับอาจารย์ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะโอเค
ช่วงบรรยากาศปลายปีคนน่าจะเงียบๆเหงาๆหนีไปเที่ยวกันหมดแล้วมั้งครับ
เงียบๆเหงาๆไหม
ใช่แล้ว
อาจารย์
ใช่แล้วครับมันก็ถ้าเป็นตัว future ก็ ก็ใกล้จะปิดซีรีส์แล้ว
อืม
ค่ะอืมอ่า
นะครับ แล้วก็ คงก็คงแบบตลาดหุ้นไทยก็ sideway มานานก็
ค่ะ
อืม
อาจจะเข้าใจได้ว่านะรอปีหน้าฟ้าใหม่เลยดีกว่า
<chuckles> โอเค วันนี้วันนี้เราเราสัปดาห์นี้รวมไปถึงวันนี้เราจะวางแผนการลงทุนยังไงบ้างคะอาจารย์
จริงๆก็ถ้าตลาดหุ้นไทย
อืม
ถือว่าบริเวณราคาแถวๆ SET หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่สิบห้าสิบตรงนี้ผมมองว่าก็เป็นจังหวะที่เข้าไปลงทุนได้
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้า SET สามารถที่จะเป็นเทรนขาขึ้นได้จริงๆก็อาจจะต้องเบรกหนึ่งพันสองร้อยหกสิบขึ้นไปได้จริงๆ
อืม
อืม
แล้วก็ถ้าราคาเอ่อถ้า SET กลับมาต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย หรือว่าทำ new low เนี่ยก็อาจจะต้องทยอย ตัดขาดทุนในหุ้นที่ไม่ได้เป็นหุ้นพื้นฐานนะ นั้นการการที่จะเลือกหุ้นไทยนะตอนนี้มองว่าก็ต้องเลือกหุ้นรายตัวเลือก
อืม
sector ที่คิดว่าน่าจะทำกำไรได้นะแล้วก็ตัวหุ้นที่
ค่ะ
ทำ new low หรือว่าหุ้นที่ซิ่งนิดนึงก็อาจจะต้องเอ่อเล่นน้อยลงนะไปเล่นหุ้นที่มีปันผลแล้วก็หุ้นที่มีพื้นฐานดีก่อน
อืม
นะก็น่าจะปลอดภัยกว่า
ค่ะค่ะ
อืม
นะก็เลือกหุ้นที่หน้าหนึ่งทันหุ้นก็เลือกมาแล้วนะก็อันนั้นก็จะเป็นหุ้น
<laughs>
ค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วก็มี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 งบที่ค่อนข้างจะดีนะอันนี้ก็จะ
อืม
น่าสนใจกว่าครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
เอ่ออาจารย์ให้น้ำหนักในเรื่องของหุ้นเป็น sector ของหุ้นปันผลถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับก็เลือกหุ้นปันผลก่อนงบดีไม่มี new low ก็คือถ้าเป็นสายเทคนิคอย่างผมเองเนี่ยผมก็จะเลือกหุ้นที่ ให้ปันผลก่อนแหละนะครับแล้วก็ดูดูงบแล้วก็ดูหุ้นที่รู้สึกว่าไม่ไม่น่าจะมีอะไรกังวลในเรื่องของการบริหารงานของเขานะเสร็จแล้วก็มาดูว่าจุดที่เราจะเข้าไปสะสมตอนนี้มันได้เปรียบไหมก็อาจจะต้องเข้าไปดูในเชิงของการ เก็บสะสมของตัววอลลุ่มเป็นหลักอันนี้ก็จะใช้ในเรื่องของการเลือกหุ้นนะแล้วก็ย่อยลงไปใน
อืม ค่ะ
sector ครับของบอลก็เลือก sector เป็นจะเป็นกลุ่มแบงก์กลุ่มพลังงานกลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่นำ SET ขึ้นมาได้อันนี้ก็
ค่ะ
แนะนำว่า กลุ่มพวกกลุ่มกลุ่มพวกที่เป็นผู้นำเนี่ยก็ลองดูว่าปีหน้าเนี่ยก็ยังคงเป็นผู้นำต่อนะสำหรับหุ้นไทย
อื
อืม
มเหมือนเหมือนที่เมื่อเมื่อสักครู่อาจารย์ติบอกว่าจริงๆช่วงนี้มันเป็นจังหวะที่บางคนอาจจะสามารถทยอยเก็บได้แต่ก็จะมีบางส่วนเขาก็บอกว่าเอ๊ะเราจะรอดูจนกว่าจะมีความชัดเจนทางฝั่งของการเลือกตั้งออกมาอันนี้อาจารย์ติมุมมองไงบ้างครับ
ค่ะ
ปกติแล้วถ้าถ้าสาย ถ้าสายลงทุนพื้นฐานเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องรอข้อมูลเงื่อนไขครบความชัดเจนครบเนาะ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นสายกราฟเองจริงๆแล้วเนี่ยเรามองว่าตอนที่หุ้นลงมาในจุดที่เป็นแนวรับในอดีตเยอะๆมากๆจุดเนี้ยเป็นจุดที่เราเข้าไปเทคความเสี่ยงได้
อืม อืม อืม
ก็ถ้าเป็นนักถ้าถ้าเราดูสายกราฟเนี่ยเรามองว่าแถวๆหนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบตรงนี้สำหรับผมนะผมมองว่ามันก็เป็นจุดที่ค่อนข้างลงมาต่ำแล้วสำหรับหุ้นไทย
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องเลือกหุ้นอีกทีนึงเพราะเราไม่รู้ว่าต่ำแล้วมันมีต่ำอีกไหม
อืม
อืม
และหุ้นที่เป็นหุ้นพื้นฐานจริงๆถ้าเขาไม่ได้มี new low ไม่ได้มีราคาต่ำใหม่อันนี้ก็น่าสนใจนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องรอให้เขาทำราคาไฮใหม่มันก็อาจจะช้าเกินไป
อืม ครับ
นั้นการที่สะสมหุ้นตรงนี้ครับมันอาจจะเป็นการสะสมในแง่ของการเอ่อเฉลี่ยพอร์ตก็ได้ตรงนี้คือเป็นจุดที่เรามองว่าถ้าเราเคยซื้อหุ้นที่ราคาแพงเอาไว้แล้วมาซื้อบริเวณแถวๆนี้อาจจะเฉลี่ยพอร์ตแล้วก็หุ้นถ้าหลังเลือกตั้งมันฟื้นมีความชัดเจนมันก็อาจจะมีทิศทางที่ดีขึ้นเพราะเริ่มมีการจัดตั้งทีมงานทำงานแล้ว
อืม ครับ อืม
ค่ะ
อืม
แต่ผมมองว่าตรงนี้หลายๆคนเข้าใจในอดีต
ครับ
ว่าลองไปเปิดดูว่าก่อนที่มีการเลือกตั้ง สามสี่ เดือนน่ะมันมันภาพมันก็ยังคงแบบยังงงๆอยู่ว่าทิศทางของกลุ่มที่จะมาที่จะเอื้อกับตัวนโยบายเนี่ยมันคือกลุ่มไหนมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเนาะ
อืม
แล้วก็พอมันมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยก็จะมีการค่อยๆฟื้นตัวกลับขึ้นมาเป็นเป็นลักษณะของอิงไปตามข่าวที่ดีขึ้นอันนี้ครับก็ต้องลองไปสังเกตดูว่าทุกๆการเลือกตั้งเนี่ยโดยส่วนตัวที่สังเกตมาพอก่อนการเลือกตั้ง
อืม
สองสาม เดือนนั้นก็จะมีแนวโน้มที่ค่อนข้างจะดี
ครับ
นะครับนั้นก็แถวๆนี้ผมก็เลยมองว่ามันเริ่มมันอาจจะเริ่มเข้าเข้าสู่ในเรื่องของการแบบมีมีแนวทางมีมีกฎระเบียบมีอะไรขึ้นมาก็อาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทำให้ตลาดหุ้นมันเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นครับ
<chuckles> อืม
อืมค่ะอย่างเช่นพวกเอ่อกลุ่มค้าปลีกหรืออะไรอย่างงี้มันน่าน่าจะมีเอ่อกลับมาไหมคะในช่วงหาเสียงหรือว่าเลือกตั้ง
อืม กลับมาได้ไหมครับ?
จริงๆตัวกลุ่มหุ้นผมจะดูเป็นรายตัวมากกว่า
อ๋อ
ค่ะ
นะถ้าเป็นกลุ่มค้าปลีกเนี่ยถ้าคือคือค้าปลีกเนี่ยยังไงมันก็มันก็ดีมันก็คือต้องใช้ตลอดกลุ่มผู้บริโภคก็ต้องใช้ตลอดในกลุ่มค้าปลีกเนาะแต่
ครับ
ค่ะ
ในกลุ่มของการที่เราจะดูว่ากลุ่มค้าปลีกมาไหมก็ต้องไปดูว่ามันมีปัจจัยอะไรที่มันส่งผลกับกลุ่มค้าปลีกไหมอันนี้ก็ต้องลงไปลงดีเทลกันไปอีกทีนึงครับ
อืม
อืมค่ะอย่าง CPAXT ล่ะคะอาจารย์เป็นยังไงบ้าง
นั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตดูรายตัวให้
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ซี พี เอ็กซ์ ป้า ซี พี เอ็กซ์
ใช่ค่ะจะมี New Low หรือไม่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ผมจำตัวย่อเขาไม่ได้อะ C
CPAXT ครับ เอ เอ็กซ์ ที ครับ
นะอย่างตัว นี้ครับถ้าเรามองตัวกราฟเราจะเริ่มมองว่าตัว เขาเองเขายัง ดูในทาง frame day
อืม
ถ้าเห็นเป็นแบบนี้ครับเราก็สำหรับผมเองผมมองว่าราคา low อยู่ตรงนี้ราคา low ใหม่ก็คือทำ low ที่สูงขึ้นเนาะทำ low ยกขึ้นแต่ยังไม่มีการทำ high ใหม่ ตัวนี้ในแง่ของการที่จะทำฐานในการที่จะกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นตัวนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ
อืม
แต่ว่ามันมีอันนึงเลยคือว่า เอ่อเวลาดูก็คือจะดูรอบ ขึ้นก่อนหน้านะครับก็รอบลงก่อนหน้า รอบลงหลังหน้าสุดเนี่ยมีการขายเยอะมากๆที่บริเวณสิบหกบาท นั้นถ้าตัว CPAXT เนี่ยจะกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นได้ราคาครับเราต้องอยู่เหนือบริเวณนี้ให้ได้ก่อนประมาณสิบหกบาทให้ได้ก่อนถึงจะเริ่มรู้สึกว่า
อืม
เอ่อตรงนี้มีการทำลายวอลลุ่มขายฝั่งซ้ายมือไปแล้ว
ครับ
เวลาเราดูปริมาณการซื้อขายเราก็จะดูจาก high มา low ล่าสุดอะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าก้อนที่มีการขายก้อนที่หนึ่งอยู่ด้านบน
อืม
ก้อนที่มันมีการขายอีกก้อนหนึ่งนั้น ตรงบริเวณที่ขายเยอะๆตรงนี้มันอาจจะเป็นการ sell over คือขายเยอะเกินไป
ครับ
นะครับนั้นถ้าจะกลับลุ้นว่าให้มันเป็น ตรงนี้มันเป็นการ แอบซื้อด้านล่างก็ต้องรอให้มีการเบรกราคาสิบหกบาทขึ้นไปก่อนแนวนี้ถึงจะเป็นแนวที่ซื้อได้ดีนะ
ค่ะ
อีกอันนึงเลยหลายๆคนชอบใช้เรื่องของการดู อาร์ เอส ไอ ก็คือมองว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยเข้าเกณฑ์ตัว oversold มากๆและ
อืม
ประกอบกับตัว volume ด้านล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะโด่งมากๆเลยก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่ามีการตกใจนะครับแล้วก็มีการขายออกไปเยอะแล้วสำหรับรายย่อยนะครับก็เอาละฉันคัดดีกว่านะครับนั้นตอนที่ฉันคัดรอบล่าสุดตรงนี้ก็อาจจะมีรายใหญ่มาเก็บหรือว่าคนที่เขาคิดว่าตรงนี้มันมีความน่าสนใจ
อืม
เป็นไปได้ครับสำหรับ CPAXT รอบนี้ว่า อย่างที่ผมบอกถ้าเบรกตรงแนวต้านสิบหกบาทตรงนี้ขึ้นไปได้ก็มีโอกาสจะขึ้นไปได้ถึงยี่สิบสองบาทได้เลยทีเดียวเพราะว่าหุ้นค่อนข้างที่จะ
อืม
ถูกเก็บ ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
ครับ
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ โอเค ดู ซี พี โอ อีก อีกตัวหนึ่งได้ไหมคะอาจารย์
ได้เลยครับ ดูจนกว่าหมดรายการได้เลยครับน้องบอล
<laughs>
<laughs>
<laughs> ตัว ซี พี โอ เองเนี่ยก็คือ มีโลรอบที่แล้วค่อนข้างไกลเลยนะก็คือ
อืม
ค่ะ
รอบลงรอบล่าสุดของเขาก็ถอยไป
อืม
แล้วก็จะดูว่ารอบนี้ขายลงมา
อืม
นะครับนี่คือ sell ลงมาเลยแล้วเห็น sell ที่หนึ่ง sell ที่สอง sell ที่สาม sell ที่สี่เหมือนกันเลยในหลักการนั่นคือถ้าจะสามารถทำให้
ครับ
ซี พี โอ ขึ้นได้เนี่ยราคาสี่สิบแปดบาทเนี่ยต้องเป็น ให้เบรก สี่สิบแปด บาทตรงนี้ขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับมันถึงจะรู้สึกว่าทำลายแนวขายฝั่งซ้ายมือตรงนี้ที่เห็นตรงนี้ครับ
อืม
นั้นตัว ซี พี แอล เองเนี่ยถ้าเป็นอย่างผมเองเนี่ยผมมองว่าตัว ซี พี แอล มันหุ้นพื้นฐานแหละแล้วมันก็คือดูดีเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะมันจะกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นคือเวลาเราซื้อหุ้นในแง่ของเทคนิคเนี่ยเราต้องการซื้อแล้วให้เขาไปเร็วๆ
อืม
มันไม่รู้สึกอึดอัดแต่ถ้าเรามาซื้อตรงนี้มันรู้สึกว่ามันยังเป็นจุดที่ซื้อดีไหมดีแต่เราซื้อแบบเฉลี่ยได้ไหมได้ซื้อแบบลงทุนได้ไหมได้แต่ถ้าซื้อแล้วให้วิ่งมีพอร์ตเขียวในพอร์ตเลยมีตัวเลขเขียวในพอร์ตเลยเนี่ย
อืม
ไม่ใช่จังหวะซื้อของผมนะครับก็ในแง่ของเทคนิคคือเราต้องการให้เขาทำลายแนวต้านแล้วก็วิ่งพรวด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 ไปเลยอันนี้ตรงเนี้ยช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะที่ราคาอาจจะออกข้างตรงนี้ก็ในแง่ของเทคนิคจะไม่อยากซื้อบริเวณที่มันเป็นการออก
อืม อืม
sideway
ค่ะ
อืม
อืม
มันจะอึดอัดใช่ไหมครับอาจารย์
เออนะครับใช่ใช่
<chuckles>
แล้วชอบซื้อคือนักเทคนิคเนี่ยก็จะซื้อแบบซื้อแล้วก็ breakout ออกขึ้นไปเลยนะนั้นการที่จะให้
อ๋อ
breakout ขึ้นไปได้สวยๆแนวต้านที่สี่สิบแปดบาท
ครับ
ตรงนี้เห็นว่าเยอะมากๆนะครับอย่างที่บอกตรงนี้ครับเป็นเป็นแนวต้านที่เยอะมากๆก็เราไม่รู้ว่าแนวต้านตรงนี้เป็นแนวต้านที่รายย่อยซื้อหรือหรือหรือคนทำราคาซื้อนะก็แต่ถ้าราคาสามารถเบรกขึ้นไปได้เนี่ยผมมองว่ารายย่อยก็อาจจะขายออกมาหมดแล้วนะ
อืม อืม
มันก็ตรงนี้หุ้นตัวนี้ก็อาจจะมีลักษณะการเบาแล้วก็อาจจะผ่านไปได้ง่ายๆนั้นก็จุดวัดก็คือก็ตั้ง alert ไว้ที่สี่สิบแปดบาทเมื่อไหร่ราคา ซี พี โอ มาที่สี่สิบแปดบาทหรือตัวเมื่อสักครู่นี้คือ CPAXT เนี่ย
ครับ
ค่ะ
มาที่สิบหกบาทผมก็จะเข้ามามอนิเตอร์มัน
อืม
อืมค่ะอาจารย์คะขอขอหุ้นปันผลในใจของอาจารย์สักตัวหนึ่งได้ไหมคะมีตัวไหนน่าสนใจบ้าง
จริงๆชอบแต่จริงๆชอบอยู่หลายตัวนะไม่จิสโก้
อืม
ค่ะ
หรือว่าตัวปตทนะครับก็มีแบงก์กลุ่มแบงก์ก็เป็นกลุ่มที่ดีนะครับ
ค่ะอืมก็คือมีทิสโก้ตัวหนึ่งใช่ไหมคะที่ที่อาจารย์ชอบ
คือทิสโก้เนี่ยมันมันมันผ่านจุดที่มันเคยจะต้องซื้อมาแล้วเพราะว่าเวลาเรามองเนี่ยก็คือผมก็จะมองจาก
ค่ะ
high low ในอดีตเหมือนเหมือนหุ้นเมื่อสักครู่นี้นะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าถ้าเขาสามารถเบรกแนวแนว
ครับ
sell แนวที่สองขึ้นไปได้เนี่ยเราก็จะ buy ไอแนวที่เราเคย sell พวกนี้มันทำหน้าที่เป็นแนวรับไปแล้วนะครับนั้นตอนนี้คือตัวจิสโก้เนี่ยมันกำลังอยู่ในช่วงของขาขึ้นจาก low ขึ้นไปทำราคา
อืม
high มันจะไม่มีจุดที่เราจะซื้อได้เปรียบละ
อืม
นั้นมองว่าตัวจิสโก้เองเนี่ยซื้อได้ไหมซื้อได้เพราะว่าอะไรเขาทำ high ใหม่เรื่อยๆทำ
ครับ
high high เรื่อยๆก็ถือว่า ตัวนี้ย่อซื้อได้เวลาย่อซื้อได้แนวย่อซื้อก็จะอยู่แนวรับในฝั่งของการที่สะสม
อืม
volume ซื้อขึ้นไปก็อยู่ที่ราคานี้ครับหนึ่งร้อยเจ็ดบาทซึ่งก็ต้องรอให้ราคาลงมาทดสอบที่หนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นการสะสมไปเรื่อยๆมันจะต่างกันตัวเมื่อสักครู่นี้อย่างตัว
ครับ อืม
ซี พี โอ หรือ CPAXT เนี่ยมันเป็นช่วงหุ้นที่เป็นเทรนขาลงแต่ตัว Tisco เนี่ยมันเป็นช่วงที่มันมีการสะสม volume ซื้อขึ้นไป
ครับ
นั้นกลยุทธ์ในการซื้อก็คือเราซื้อเมื่อ break high หรือย่อซื้อที่แนวรับสำหรับหุ้นที่เป็นเทรนขาขึ้น
อืม
นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมก็ติดตามมาตลอดนะอย่างปตทเอง
อืม ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวที่ มีการ sideway มานานนะครับมีการ
อืม
sideway มานานแล้วก็ ตัวปตทเองเนี่ย รอบล่าสุดก็คือตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็เข้าเขต oversold ไปนะแล้วก็มีการดูว่ากรอบของตัวปตทเองเนี่ยรอบล่าสุดคือคือปตทเนี่ยถ้าจะให้ดูเป็นกรอบราคาคุณจะเห็นกรอบ
ครับ
เส้นแดงๆชัดเจนเลยที่เส้นสีแดงเส้นนี้กับเส้นสีแดงเส้นนี้นั้นตัวปตทปตทเองเนี่ยมันก็จะเป็น ออกข้าง sideway ไปกรอบบน
อืม
ค่ะ
สามสิบสามกรอบล่างสามสิบนะนั้นตรงตรงกลางกลางกรอบตรงนี้คือสามสิบสองเรามองแบบนี้นะครับ นั้นตัวปตทเองเนี่ย ช่วงสามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามช่วงนี้มันเป็นกรอบ sideway นะ
ครับ
ก็มองว่าถ้าปตทเองเนี่ยสามารถที่จะเบรกสามสิบสามขึ้นไปได้ดูดีเลยสำหรับปตทเพราะสะสมมาค่อนข้างนาน
อืม
นะครับแต่ถ้าอย่างเดียวกันก็คือผมว่า เทรดเดอร์เข้าใจว่าถ้าราคาหลุด low เนี่ยเขาคงไม่ถือหุ้นนี้แล้วนะก็คงรอไปเก็บไปรอให้เกิดการสะสมกรอบด้านล่างใหม่แล้วก็รอการเบรกกรอบขึ้นมาใหม่อันนี้ก็จะเป็น
อืม
สไตล์ของการเลือกวิธีของผมครับ
อาจารย์ครับแต่ถ้า sideway นานแบบนี้ถ้าเบรกทีเขาจะเบรกแรงเลยไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่า
อืม
เอ่อตัว วัฏจักรของตัว ตัวหุ้นส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอารมณ์แบบประมาณถ้าลงมาก็จะมี
ครับ
sideway sideway sideway
อืม
ค่ะ
แล้วก็หลุดลงมาแรงปื้ดลงมาแล้วก็
ครับ
sideway sideway แล้วก็ลงมาแบบนี้ เหมือนกันถ้าเขาจะกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นเราก็มองว่าซ้ายมือในอดีตไอ้ตรงเนี้ยมันขายลงมาแน่ มันขายลงมาแน่เพราะว่าถ้ามันไม่ถ้ามันซื้อมันคงไม่ลงถูกไหม
อืม ใช่ครับ
แต่คือเหมือนกันรอบขึ้นเหมือนกันครับ น้องงานนาดิขึ้นไปเนี่ยก็จะเบรกขึ้นไปก่อนแล้วก็ sideway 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 สะสมซื้อแล้วก็
ครับ
break high ขึ้นไปใหม่แล้วก็ขึ้นไปเป็นลูดขึ้นไป นั้นเวลาเราดูครับเราก็ดูว่าตรงนี้จะเป็นช่วงที่ไม่มีแนวต้านตรงนี้เป็นช่วงที่ไม่มีแนวต้านตรงนี้เป็นช่วงที่ไม่ได้มีแนวต้านแนวต้านก็จะเป็นช่วงกรอบที่มัน
อืม
sideway ในอดีตตรงเนี้ย
อืม
แล้วก็ใช้จังหวะนี้ในการมองว่า บริเวณที่มีการ sideway เนี่ยเป็นช่วงที่เราสามารถดูได้ว่า ราคาหรือ volume ที่มันสะสมตรงนั้นมันอยู่ที่ไหน
ครับ
นะแต่ปกติปกติของมันเลยคือก็ หุ้นมันจะมีสองอย่างมี sideway กับมี trend
อืม
sideway กับ sideway trend ก็คือไม่ขึ้นก็ลงสองอย่าง
ครับ
ค่ะ โอเค พี่ณดิตมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วครับอาจารย์
<chuckles> มีอะไรอยากฝากนักลงทุนไหมคะอาจารย์
<laughs> ใช่ปลายปีแบบนี้เงียบเหงาเงียบเหงา
จริงๆทุกวันทุกวันที่คุยกับจอยผมก็จะวางตัว
ครับ
SET ห้าสิบ ให้
อ่ะได้แล้วครับอาจารย์เชิญครับ
นะครับ ก็ อันนี้คือเรากลับมาที่ SET ห้าสิบ SET ห้าสิบ เองเนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าเราดูใน time frame ใหญ่นิดนึงถ้าเราดู time frame day เนี่ยเราจะเห็นว่า SET ห้าสิบ ที่ลงมารอบนี้ นะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูแผนได้ว่า
อืม
ลงมารอบนี้เนี่ยมีการสะสมอยู่ที่เยอะที่แปดสามศูนย์เลยถ้าราคาต่ำแปดสามศูนย์ก่อนปิดซีรีส์หรือตัดเทรดต่ำแปดสามศูนย์นานๆเปิดมกราคมมีโอกาสจะเป็นเทรนขาลงต่อแต่ถ้าปิดซีรีส์
ครับ
Z ซีรีส์ Z สองศูนย์สองห้าได้เหนือแปดสามศูนย์เนี่ยก็จะมีโอกาสกลับ rebound ขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้นโดยที่มีแนวต้านถัดไปอยู่ที่แปดสี่แปดสำหรับตัว
ครับ
SET ห้าสิบนะครับ
อืม
อันนี้ก็ให้แนวทางไว้ว่าเอ่อ รอบนี้ที่ลงมาเนี่ยก็แปดสามศูนย์ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญมากๆสำหรับตัว SET ห้าสิบใน
ครับ
ค่ะ
ฟิวเจอร์นะ แปดเหนือแปดสามศูนย์เอาไว้สัปดาห์นี้เหนือแปดสามศูนย์เอาไว้นะแล้วก็ถ้าเหนือแปดสามศูนย์มองว่าเราสามารถเล่นหน้า
อืม
buy ได้นะครับแล้วก็ระมัดระวังแนวต้านที่แปดสี่เจ็ด
ครับ
แปดสี่แปดอาจจะแบ่งทำกำไรไปก่อนนะจ๊ะแต่ถ้ากลับมาหลุด low หรือว่าหลุดแปดสองห้าตรงนี้ก็เอ่อตัดขาดทุนไปก่อนครับ
อืม
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
โอเค
โอเคครับอาจารย์ตีขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ